ใช่แก ไม่มีที่อยู่กัน ซึ่งพี่สาวพูดให้หายว่าพี่สาวคือ ก็สวย
อืม
ไอ้เงินหอมาแล้วไม่ดูของมื่นมาสามมื่นช่วงนั้น
อืม
สิ้นน้ำใจ
อืม
ร่างกันเลย
อืม
วันตายเลยบ้าบ้าไป
อืม
ห้องไปถึง
ส่งเจ้าของเดิมคืน
หมูน้อยเงินในบ้าบ้าไปแต่ได้ยิกไอ้ไปอยู่ข้างนอกเลย
ไปส่งเจ้าของเดิมคืนนานเอรามูหน่อย เอาเบอร์โทรเจ้าของเดิมมา
มันตายละเลย
แทนไทยได้ด้วยเนาะ
เอาเมียลงไปประจานมันเกลียดขาดเลย
แข่งประจานได้ก็เราก็เดี๋ยวก็มีปฏิสัมพันธ์
เดียวตา เดียวตา เดียวใจหมูน้อยเออโหมึงมันไม่ใช่นานเนี่ยก็อยู่คนเดียว
พ่อสอนหนูหลายเที่ยวแล้ว ไอ้ไหนไม่ดีไอ้ไหนสกปรกอย่าเล่นอย่าทำ รู้ยัง ถ้ายังดื้อยังดึงเดี๋ยวปล่อยออกไปข้างนอกแล้วไม่ต้องกลับมาบ้านเลย รู้ไหม รู้ไหม นิสัยไม่ดี ทีหลังอย่าทำทีหลังอย่าทำรู้ไหมอย่าทำ พ่อบอกว่าอย่าทำรู้ไหมอย่าทำ ไอ้นี่มันสกปรกถังขยะน่ะมันเล่นถังขยะได้ที่ไหนล่ะ ถ้ายังพูดไม่รู้เรื่องหันหน้าหนีหันหน้ามาทางนี้ หันมาทางนี้ เออทีหลังจำไว้ ถ้ายังเป็นแบบนี้ตีเลยก็ดูนั่งลง ได้ยินไหมพ่อบอกให้นั่งลง นั่งลง นิสัยไม่ดี เดี๋ยวจะไปปล่อยวัด ไปวัดบางปิ้งหรือวัดสีชนดี โอ้นิสัย ลงมา ลงมาลงมา แกงส้มไข่ปลา ใส่หน่อไม้ดอง แกงส้มไข่ปลาใส่หน่อไม้ดองนะครับแบบ ฉบับคนใต้ก็ทำกิน นี่แกงส้มนะครับแกงส้มใหม่ดอง แกงส้มไข่ปลาใส่หน่อไม้ดองนี่หน่อไม้ดองยังไม่แก่ใจดี นี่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 แกงพอพอกินยิ้มก็พอ ไปกินได้ไหม ก็พอ แกงไม่ต้องหมากแกงบอกกินมดก็พอละวันต่อวัน อย่าแกงไงเรื่อยอะไรก็บูดหมดแล้วอากาศมันร้อน นะ แกงส้ม อ่าของลอยๆกับไข่ปลา ข้าวร้อนๆนะ เนี่ยข้าวกำลังหุงข้าวร้อนๆกำลังหุงกับกินใน เจ็ดวัน